สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าอุมามา Channel จ้าช่องแซนด์วิชพารวยจ้า YouTube จ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่จะพาเพื่อนๆมาทานนี่นะจ้าหมูพวงจ้ะ หมูพวงจ้ะพวงละเท่าไหร่นะคะ10 บาทใช่ไหมหมูพวงละ10 บาทจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะหมูพวงนะจ๊ะเช้าวันนี้อาหารที่บ้านแม่คือหมูพวงจ้ะซื้อมา4 พวงนะจ๊ะกินคู่กับน้ำพริกปลาร้าจ้ะ น้ำพริกปลาร้าเดี๋ยวแม่ดมก่อนนะอุ้ยหอมจังเลยน้ำพริกปลาร้าจ้ะกินคู่กับหมูพวงจ้ะเพื่อนๆจ๋า จ้ำด้วยข้าวเหนียวจ้ะจะกินข้าวสวยก็ได้นะจ๊ะเข้ากันได้จ้า นี่นะจ๊ะอาหารเมนูวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะแต่แม่ทานกันหลายมื้อนะบางทีก็เช้ากลางวันเย็นบางทีก็เช้ากลางวันแล้วนี่จะเป็นปลาค่ะเพื่อนๆจ๋าเสียงแหบหน่อยนะคะ แม่ไม่ค่อยสบายหวัดลงคอจ้ะปลานิลใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นปลานิลจ้ะเพื่อนๆจ๋า ปลานิลจ้ะไม่แน่ใจนะอันนี้คุณพ่อไปซื้อใช่ไหมพี่ป๊อปปลานิลไหมปลานิลจ้ะเพื่อนๆจ๋าทอดกรอบๆเลยจ้าน้ำพริกกะปิถ้วยเมื่อวานนะจ๊ะเพิ่มเติมผักจ้าเพิ่มเติมผักจ้ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะมีอาหารของเมื่อวานที่แม่ เหลือเอาไว้นะจ๊ะ ผัดหน่อไม้เจอกันอีกแล้วจ้าแล้วก็ผัดปลาดุกจ้ะเพื่อนๆจ๋าเราไม่ทิ้งนะจ๊ะเมื่อวานนี้กินได้2 มื้อเลยนะจ๊ะแล้วก็เหลือวันนี้ตอนเช้ามื้อที่3จ้ะวันนี้แม่ก็ซื้อแค่ปลาทอดเพิ่มแล้วก็หมูพวงจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกปลาร้าข้าวเหนียวร้อนๆจ้าเดี๋ยวแม่ชิมให้ดูนะจ๊ะว่าอร่อยไหมเพื่อนๆจ๋า หมูพวงจ้ะเพื่อนๆจ๋าพวงละ10 บาทจ้า4 พวงจ้ะน่าทานมากๆเลยจ้ะแม่ทานไม่หมดหรอกนะจ๊ะเก็บไว้ทานหลายๆมื้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า เสาร์อาทิตย์จะได้ไปตลาดใหญ่ก็จะได้ของกินเยอะหน่อยจ้ะวันธรรมดาก็ตลาดนัดแถวบ้านเรา20-30หมูพวงจ้า อร่อยนะจ๊ะแต่ฟันแม่ไม่ค่อยดีอาจจะติดฟันนิดนึงแต่อร่อย รสชาติเค็มๆหวานๆจ้ะ สะดวก สำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำกับข้าวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวจ้ะ จ้ำกับปลาร้าหอมๆปลาร้าผัดจ้ะ ให้เพื่อนๆนะ แซ่บเวอร์ อร่อยจ้า อร่อย ปลานี่ซื้อมาให้ลูกทานจากปลานิล ไม่ใช่ปลาราดพริกนะปกติแม่จะทำปลาราดพริกแต่อยากให้ลูกทานปลาบ้าง กรอบๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ฟินสุดๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า เช้ามานี้อาหารที่บ้านแม่ก็ประมาณนี้ชนะนะคะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ถ้าวันธรรมดาก็กินแกงถุงหรือทำเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แม่ก็มา ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าบ้านเราทานกันแบบนี้จะไม่มีการทิ้งของนะคะนอกจากไม่ไหวจริงๆจนบูดแล้วถึงจะทิ้งค่ะเพราะว่าทุกอย่างจะแช่ไว้ในตู้เย็นจ้ะแม่ลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแม่จะทานให้ดูนะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ